แม่ค้าขายไก่ เห็นว่าตนเองมียอดขายลดลงจาก เนื่องจากคนหันไปบริโภคเนื้อหมูกันมากขึ้น จึงเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการระบาดของโรคจากเนื้อหมู สร้างความตื่นกลัวให้แก่ผู้บริโภคเนื้อหมู แล้วหันมาบริโภคเนื้อไก่แทน และทำให้ตนเองขายไก่ได้เพิ่มขึ้น
ปัญหาที่เจอนะครับก็คือเวลาไปแจกงาน แล้วเราก็จะไม่เจอเด็กนะครับ ไม่เจอเด็กที่บ้าน เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยเอางานมาให้เขาในวันหลังนะครับ เพราะว่าเด็กบางคนนี้เขาออกไปธุระข้างนอกกับผู้ปกครองก็หลายวันนะครับก็จะกลับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เจอก็คือเอ่อเด็กไม่เข้าใจเนื้อหานะครับ แล้วก็ทำงานไม่เสร็จ เพราะว่าเวลาเขาทำงานอยู่ที่บ้าน เขาก็ต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ในข้อที่เขาทำไม่ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าเด็กคนไหนอยู่กับตากับยายอย่างนี้นะครับ แล้วตายายไม่เข้าใจเนื้อหาบางบางเรื่องนะครับ เด็กก็จะทำไม่ได้นะครับ อันนี้นี่ผมก็ให้แนวทางแก้ปัญหาไปก็คือ ให้เด็กเว้นว่างเอาไว้นะครับ ในส่วนที่ทำไม่ได้ใบงานนั้นนะครับ ให้กลับมาถามคุณครูในวันหลัง ซึ่งก็ได้ผลนะครับ ตรงนี้เด็กก็ กลับมาถามแล้วเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจในวันที่เรามาแจกใบงานในสัปดาห์ถัดไป ซึ่งก็ทำให้เด็กนั้น ทำงานเสร็จ นะครับ ก็ประเด็นหลักๆของปัญหาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ on hand เพราะว่าโรงเรียนไม่สามารถจัด ออนไลน์ได้ก็เลยต้องใช้ on hand นะครับผม ก็หวังว่าโควิดก็คงจะ จางหายไปนะครับ เด็กจะได้กลับมาเรียน onsite เหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสั้นๆของ การเรียน on hand นะครับ ปัญหาที่เจอนะครับ ก็ขอบคุณครับผม
In the neon lights, you say you never felt better. Feeling light as a feather. It is not too late. We don't belong in the badlands. Our fates are in our own hands. I let you play this game. Somehow it never changed. The night was our prime time. Sing it louder, sing it louder. The night was our lifeline. Sing it louder.